จากคลิปนี้นะครับผมเราจะมาสาธิตวิธีการเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะฮะซึ่งการเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัติเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็คือการใช้รีโมท การคลิกเซนเซอร์ รวมไปถึงการสั่งการจากผู้ขับขี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกนะครับ จากการใช้รีโมทก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือ หนึ่ง จะต้องกดปลดล็อกรถก่อนนะครับ สอง นะครับเราจะต้องกดที่ปุ่มเปิดฝาท้ายค้างไว้ครับผมจนกว่าฝาท้ายจะทำงานแล้วค่อยปล่อยนิ้วนะครับ ตามคลิปเลยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ เมื่อฝาท้ายทำงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น คราวนี้วิธีการปิดฝาท้ายทำยังไง หลักการเดียวกันครับก็คือ กดปุ่มเปิดฝาท้ายค้างไว้ครับ กดค้างไว้จนกว่าฝาท้ายจะทำงานนะครับ แล้วค่อยปล่อยนิ้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ฝาท้ายก็จะทำการปิดอัตโนมัตินะครับ นะฮะ ตามด้วยวิธีที่สองนะครับผมก็คือการคลิกเซนเซอร์หรือวิธีการเตะเปิดนะครับ เตะปิดนั่นเอง นะครับ โดยจะมีวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ จากการ ดูที่ อยู่ระหว่างตัว E กับตัว R นะครับ นะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ๆบริเวณของท่อไอเสียทางด้านท้ายนั่นเอง นะฮะ เมื่อเราทำการเตะนะครับ ให้เตะไปสูงนิดนึงนะครับ เฉียดเฉียดท่อไอเสียเลย นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดนะครับ เมื่อเตะเสร็จแล้วต้องถอยหลังออกมานะครับ ถ้าไม่ถอยหลังออกมาเนี่ยฝาท้ายก็จะไม่เปิดให้ เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่เตะปิดนะฮะ เราก็จะเข้าไปใกล้ๆในส่วนของท่อไอเสียนะครับผม เตะเข้าไปแล้วถอยหลังออกมา ฝาท้ายก็จะทำการปิดอัตโนมัติให้ นะครับ สถานะรถนะครับจะต้องอยู่ในลักษณะการล็อกรถเสมอนะครับ ประตูปิดสนิททั้งหมดสี่บาน คราวนี้นะครับมาในฝั่งของผู้ขับนะครับ การสั่งการจากผู้ขับขี่นะครับ จะมีสัญลักษณ์เปิดฝาท้ายอยู่ที่บริเวณหัวเข่าด้านขวามือนะครับ เห็นไหมครับเป็นรูปเปิดฝาท้ายนะครับ ให้ทำการหลักการเดียวกันกับรีโมทเลยครับ กดค้างไว้ครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ฝาท้ายก็จะทำการเปิดอัตโนมัตินะครับ เช่นเดียวกันครับกับการปิด ให้กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับผมจนกว่าฝาท้ายจะทำงาน ค่อยทำการปล่อยนิ้วออกมานะครับ เราจะเห็นได้จากในคลิปนะครับ แล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่ลูกค้ารับรถไปแล้วนะครับ รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมฝาท้ายมันเปิดไม่ได้ นะครับ จุดแรกที่ลูกค้าจะต้องกลับมาสังเกตนะครับ คือ หนึ่ง เราไปโดนปุ่ม power door off เปล่านะครับ ก็คือสัญลักษณ์เห็นไหมครับ ฝาท้ายแล้วมีคำว่า off เมื่อไหร่ที่โดนปุ่มนี้นะครับ ฝาท้ายจะไม่ทำสามารถสั่งการให้เปิดหรือปิดได้เลย นะครับ จะอยู่ในสถานะปิดอย่างเดียว นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาเช็คตรวจสอบสถานะ อ่า ถ้าสมมุตินะครับ ฝาท้ายเปิดไม่ได้ เราก็ทำการปลดนะครับ สัญลักษณ์ power door off ตัวนี้ออกนะครับ เพื่อทำเพื่อทำการใช้งานต่อไปได้นะครับ หลักการใช้งานมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ